หลังจากที่ไลฟ์หน้าแรกเขียนอะไรดีเผยแพร่ออกไปอะนะคะก็ปรากฏว่ามีคนน่ะถามครูเข้ามาค่ะ คือแบบถามทันทีเลยว่าเนี่ยหนูว่ามีปัญหานี้ค่ะครูก็คือว่าตอนขึ้นเรื่องอะหนูขึ้นมาเหมือนเป็นนิยายรักแล้วพอกลางๆเรื่องมันกลายเป็นนิยายผีลี้ลับไซไฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเราไม่รู้ตั้งแต่ต้นเหรอคะว่าเราจะเขียนเรื่องแนวไหนเขาก็บอกว่าคือนิยายมันพาไปอะค่ะครู ครูก็เลยรู้เลย ครูก็ถามเขาเลยว่าหนูไม่ได้ร่างพล็อตไว้ก่อนใช่ไหมคะอ่ะเขาก็บอกว่าใช่ค่ะเนี่ยมันคือปัญหานะคุณรู้ไหมว่าเออจริงๆแล้วนักเขียนมีหลายประเภทถูกไหมมีนักเขียนประเภทที่เอ่อชอบร่างพล็อตก่อนหรืออีกประเภทหนึ่งก็คือให้เรื่องเราให้เรื่องราวอะพาเราไปแต่ถ้าคุณเป็นแบบหลังคือให้เรื่องราวพาเราไปอะนะนะคุณต้องตั้งจิตอย่างนี้เลยว่าสมมุติตอนแรกคุณคิดจะเขียนเรื่องรักแล้วทำไปทำมาเรื่องมันเปลี่ยนหรือพอกลางๆเรื่องอะถึงได้รู้ว่าว่าเออมันเป็นไซไฟเนี่ยนะถ้าเป็นแบบนั้นนะคุณต้องกลับมาแก้ในช่วงต้นในช่วงหน้าแรกเนี่ยเพื่อจะสื่อสารให้กับคนอ่านเข้าใจว่าจริงๆแล้วอะค่ะเรื่องของคุณมันเป็นเรื่องแนวไหนกันแน่ค่ะอันนี้สำคัญมากเลยนะคะไม่อย่างนั้นคุณก็จะได้ลูกค้าผิดกลุ่มนั่นเองนะคะแล้วก็คือบางทีนักอ่านไม่ชอบเฮ้ยครูขายขายไม่ออกนักอ่านไม่ชอบนักอ่านไม่ได้ชอบหรือว่าเออนักอ่านไม่ได้ไม่ชอบนิยายของเราแต่เพราะว่าเราหากลุ่มเป้าหมายผิดประเภทอะเราขายเรื่องไซไฟเราดันไปได้ลูกค้ากลุ่ม เอ่อเรื่องรักโรแมนติกมาเขาจะอ่านไหมล่ะใช่ไหมล่ะเขาก็ไม่อ่านไงเพราะฉะนั้นนะทางแก้ง่ายที่สุดเลยนะอย่างแรกเลยคุณร่างพล็อตไว้ก่อนอันนี้ดีสุดเพราะว่าคุณรู้แน่ว่าคุณจะเริ่มต้นยังไงแต่ถ้าคุณไม่มีพล็อตคุณเป็นประเภทให้ปล่อยให้นิยายพาไปพอกลางๆเรื่องคุณรู้แล้วว่าเรื่องของคุณเป็นยังไงและคุณมีพล็อตในหัวชัดเจนเมื่อไหร่ที่มีพล็อตในหัวชัดเจนคุณต้องกลับมาแก้ในตอนต้นค่ะ อ่ะไหนๆก็ไหนๆวันนี้นะคะกลัวคนจะไม่รู้เรื่องสำคัญค่ะเรื่องสำคัญตึ้งตึ้ง โปรโมชั่นคอร์สของครูวัลนะคะโปรเดือนเกิดลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมีลดยิ่งกว่านั้นอีกโปรอะไรยังไงอยากเรียนก็ติดต่อเข้ามาใน inbox ถามแอดมินได้เลยค่ะครูไม่พูดพร่ำทำเพลงและวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊าย